ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในรถ BENZ E-CLASS W สองหนึ่งสอง นะครับ คันนี้ลูกค้าได้มาใส่เป็นจอตรงรุ่นนะครับ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ Android version สิบ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้ ลื่นเร็วแรงเลย นะครับ ตอนนี้พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยทางร้านก็ลงแอปให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ลูกค้าใส่กล้องมองหลังเพิ่มด้วย เข้าเกียร์ถอยภาพตัดเรียบร้อยเลยครับ สวยงาม เห็นป้ายทะเบียนชัดแจ๋วเลย พอคืนเกียร์ก็จะกลับมาหน้าของ Android แบบนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ จอตรงรุ่นของ Benz นะครับ ระบบเดิมของรถอยู่ครบทั้งหมดเลย อ่า หน้า เอ็น ที จี ตัว iDrive ตรงนี้ก็ควบคุมระบบเดิมรถได้นะครับ นี่ เราจะไปเลือกเล่น ยู เอส บี หรือว่า
อาจารย์ต่อครับ
เอฟ เอ็ม เดิมของรถใช้งานได้นะครับ
ครับประกอบกับการรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเป็นกระบวนการ
เออคิดเองนะ
เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันของระบบ Android กันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูอย่าง YouTube นะครับ แอปยอดนิยมนิยมเลยก็ว่าได้นะครับ ขาดไม่ได้เลยทีเดียว แล้วคันนี้นะครับ ลูกค้าก็ได้มาใส่เป็นลำโพง ซี อี เอส อี นะครับ ของ Mercury ครับ บันเทิงทั้งภาพและเสียงเลยครับคันนี้ พวงมาลัยเพิ่มลดเสียงได้เหมือนเดิมครับ
ฉันได้พูดคุยกับเขาแล้ว พอเจอกับเขาคนนั้นขอ
แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับสำหรับหน้าจอที่ใหญ่บิ๊กเบิ้มขนาดนี้นะครับ พลาดไม่ได้เลยก็คือ การแบ่งแยกสองหน้าจอนะครับ อ่าซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นจอทั่วไปเราแบ่งหน้าจอแล้ว อาจจะมีการค้างหรือกระตุก แต่จอรุ่นนี้ไม่มีค้างและกระตุกนะครับ อืม
องเธอ
นี่ขนาดแบ่งจอแล้วยังดูแบบภาพยังใหญ่
บอกตรงๆ
เต็มตาคนขับสามารถดูแผนที่นำทางไปด้วย
หมดมาลง ที่เธอ นั้นเลือกเขา
คนนั่งด้านข้างฟังเพลงไปด้วย
เห็นแล้วเขาดีขนาดไหน
สะดวกสบายครับตัวนี้
แตกต่างกับฉันที่ชีวิตวุ่นวาย
โอเคครับ ท่านที่สนใจงานติดตั้งสุดยอดแบบนี้สามารถติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชม สวัสดีครับ